สวัสดีครับร้านตลาดไถยแก๊สนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาทดสอบก่อนส่งเป็นเตาขนมครบรุ่นสแตนเลสสี่หัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่สีสเกตนะครับก็ได้สั่งเข้ามานะครับก็รุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับสายหัวปรับเข้าถังแก๊สนะครับพร้อมสาย2เมตรนะครับแล้วก็เดินสายแก๊สทนแก๊สทนน้ามันนะครับเป็นสายยางนะเป็นสายยางทนแก๊สทนน้ามันอันนี้ครับ ข้างนอกทนน้ามันข้างในทนเอ่อทนแก๊สนะครับทนทนการกัดกัดของแก๊สนะครับเนี่ยด้านในจะมีทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับอ่ามีชั้น,ช,นชั้นยางด้านในทนแก๊สนะครับสีดําแล้วก็มีใยแก้วถักอีกนะครับเพื่อทนแรงดันนะข้างนอกก็ทนน้ํามันนะฮะสายนี้คําําหลับไว้แทนงานเดินท่อได้เลยนะครับตัวนี้เขาเรียกสายยาง อย่างดีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สาย PVC แบบนี้นะไช้สายพลาสติกนี่แบบพลาสติกนะอันนี้เราอย่างดีให้เลยครับเดินด้านหน้าเดินด้วยความสวยงามเลยครับเรียงเลยครับเดินเรียงความสวยงามนะครับเดินเรียงความสวยงามครับตัวนี้เป็นสแตนเลสสี่หัวเต่านะครับก็ลูกค้าก็ขอเป็น เบ้าอลูมิเนียมนะครับเพื่อจะเบามือสําหรับไวร่อนนะครับลูกค้าขอเป็นอลูมิเนียมนะครับก็เลือกเบ้าได้นะครับคุณลูกค้าจะเอาเบ้าเหล็กเบ้าเหล็กหล่อนะครับก็ได้อันนี้เป็นแผ่นกระจายความร้อนนะครับแล้วก็เตามาตรฐานนะครับของเตาสีนะครับเดี๋ยวเราจะลองใฟคุณลูกค้าดูด้วยนะครับมีฝาปิดนะครับฝาปิดเราก็พอดีเลยฮะที่ดีกับเบ้าเลยครับฝาฝาปิดตาลูกศรเหมือนกันนะครับก็จะพอดีกับเบ้าเลยนะครับ เห็นกระจายความร้อนก็มีประโยชน์นะครับเห็นกระจายความร้อนเนี่ยจะทําให้ประหยัดแก๊สด,ด้วยนะครับแล้วก็ทําให้ความร้อนเนี่ยขึ้นมาสม่ําเสมอน,นะครับก็มีประโยชน์สูงอยู่นะครับก็ฝีมืออาชีพลูกค้าฝีมืออาชีพก็ใช้กันนะครับนี่ครับเดีย๋ยวเราลองไฟคุณลูกค้าดูก่อนนะครับเห็นกระจายความร้อนนะครับออกก่อนนะ เอาออกก่อนนะครับอ่าเปิดไฟนะครับเป็นวาลวโยกนะครับวาลวโยกนี้ประโยชน์ก็คือว่าตอนนี้ปิดนะอันนี้คือปิดนะครับสังเกตง่ายนะใช้วาลวโยกเนี่ยสังเกตง่ายอันนี้ปิดอ่าถ้าเปิดก็คือหมายความว่าดึงเข้ามาหาตัวเราฮนะนี่เปิดแล้วนะครับเนี่ยไฟติดแล้วเนะยไฟสวยเลยนะครับไฟขึ้นสม่ำเสมอสวยเลยนะครับ ไฟขึ้นสมานเสมอสวยนะครับคุณลูกค้าสังเกตนะครับตัวนี้จะมีตัวปรับอากาศอย่าปิดหมดนะครับต้องเปิดให้อากาศเข้าบ้างนะครับนะถ้า,ถาแต่ถ้าเกิดเปิดมากเกินไปสังเกตไฟจะหนีลอยเลยนะลอยเลยนะครับอันนี้เปิดกว้างเกินไปนะครับเปิดกว้างเกินไปไฟจะหนีพอไฟจะหนีแล้วพบเนี่ยมันก็จะให้ความร้อนไม่เต็มที่นะครับ ก็จะแสบตานะครับทำให้แก๊สทให้แก๊สออกมากเกินไปเราต้องปิดครับปิดนิดนึงอย่าให้อากาศเข้ามากเกินไปะเขาจะดึงเข้ามาะดึงเข้ามาอยู่กับฐานเต่านะครับแล้วกลับกันถ้าเกิดเราปิดหมดนะครับสังเกตเปลวแดงนะครับอันนี้ก็ทําให้หม้อดําอีกทําให้ภาชนะอดําเพราะฉะนั้นเอาสมดุลมาครับให้มันพอดีพอดีครับอย่างนี้ครับ เป็นอย่างงี้ให้ความร้อนสูงนะครับบางคนก็ใชุ้งลอกอย่างเดียวแล้วแต่คุณลูกค้านะครับอยู่ทุกตัวนะครับนี่ครับไฟต้องเขียวๆอย่างนี้นะครับเขียวๆอย่างนี้นะนะเขียวๆก็คือการปรับอากาศนี่แหละครับดูตรงปรับอากาศนี่นะครับการปรับอากาศอย่าให้มันไฟออกแดงนะครับถ้าแดงแล้วมันจะอุณหภูมิเตาออกมามันก็ไม่ดีแล้วก็ทำให้เราต้องมา ขัดภาชนะขมเหลาเยอะดำไปหมดเลยนะครับนะปับอากาศตรงนี้นะครับอันนี้เปิดนะครับดึงมาหาตัวเราสังเกตนะเราสังเกตง่ายถ้าเปิดแก๊สอยู่เนี่ยมันก็จะปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้ถ้าเกิดวันไหนเรายังไม่คือหมายความว่าเปิดถังแล้วปรากฏว่าส,สถานะมันเปิดอยู่ก็ต้องดูนะไม่งั้นเดี๋ยวเราลืมแก๊สมันก็จะไหลทั่วไปหมดอันตรายครับเราก็ดูสังเกตง,ง่ายเพราะว่าวาวแบบนี้สังเกตดีนะสังเกตง,ง่ายนะครับ นี่ครับนี่ครับก็ว่าเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนนะ่ะก็แนะนําว่าถ้ากลัวตกใจเนาะเปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแล้วค่อยมาปรับข้างนอกเอานะฮะคลนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับก็ใช้กันง่ายๆอย่างนี้นะครับสําหรับคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ เตาตัวนี้สามารถทำเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับเป็นขนมไข่ก็ได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นนะครับก็สามารถทำให้เป็นหลากหลายหรือจะตรงนี้ก็จะทำเป็นเตาทำผ,ผัดผัดทอดๆก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเอาแผงกระจายความร้อนออกให้เหลือไปแบบนี้ก็วางกระทะทำเป็นเตาบ้านธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าจะไปใช้ประโยชน์นะครับก็ชมคลิปนี้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสั่งเราได้นะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วช่องทางของร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยค่อนข้างที่ว่าคุณลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงก็คือว่ามีปัญหาก็โทรติดต่อผมได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็จะเข้าที่ผมพอดีนะครับเราก็คุยกันได้นะครับแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับไม่ต้องรอ,อให้ใครอนุมัติเลยนะครับของเราเนี่ยจะลักษณะว่าตอบให้คุณลูกค้าได้ทันท่วงทีเลยนะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับจากร้านตลาดไทยแก๊สน,นะครับขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะครับสวัสดีครับ